ดีครับ เช้าวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้รู้สึกว่า set มาแนวโน้มบวกนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ นะครับ
เปิดแอร์ขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
set บวกอยู่ สามจุดสองหก จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสองเก้า จุดนะครับ เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ แล้วก็ตลาด เอ็ม ไอ ก็บวกไป สองจุดหนึ่งศูนย์ จุดนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ดจุดสามห้า จุดนะครับ แต่ว่าที่ราคาทองคำนั้นครับมีการย่อลงไปนะครับ จากขึ้นมาที่ สี่พันห้าร้อย ก็ย่อลงมา แต่ว่าตอนนี้ก็คือบวกอยู่ สามสิบเอ็ด ออนต่อดอลลาร์นะครับ น้ำมันก็ดูเหมือนว่าจะพุ่งขึ้นมานะครับ ของเป็น spot อยู่ที่ หกสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ส่วนค่าเงินก็ แข็งค่าทรงๆตัวอยู่นะครับ แต่ว่าของ เจ พี เจ พี วาย นะครับ ของ Japan ก็ยัง เยอะอยู่นะครับ ขึ้นไปตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ต่อ Japan นะครับ ทีนี้เราจะไปเก็งกำไรนะครับจาก Top Gainer นะครับ Top Impact Gainer นะครับ ในเช้านี้นะให้ ห้า ตัวแรกครับ มาดูตัวแรกนั่นก็คือกราฟนะครับ กราฟวันนี้เช้านี้พุ่งแรงขึ้นมาบวกไป ห้าสิบ สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่สิบสอง บาทนะครับ ไปดูเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ สาม เดือนที่ผ่านมานั้นกราฟก็ ลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาซื้อเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วบวกอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าซื้อหนึ่งวีคที่ผ่านมาลบอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าแปด เท่านะครับ อยู่ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส อยู่บวกอยู่ สี่จุดเจ็ดหก สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ส่วนการปันผลก็น่าจะมีการปันผลไป เพราะว่าบวกกันกับ กราฟนี้ คือ Commissioning หรือบวกกันกับตัว InTouch นั่นเอง คืน InTouch ไปนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูจังหวะของกราฟของกราฟนะครับว่า ดูแนวโน้มตรงนี้นะครับ กราฟยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ sideway up ขึ้นมานะครับ เป็นแนวโน้มยังคง ทำกำไรขึ้นต่อนะครับ แม้ว่าราคาจะอ่อนลงมาต่ำกว่า เส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ก็ตาม แต่ว่า ดูเหมือนว่าตัว Bollinger Band กำลังบีบเข้าหากันเพื่อให้ ราคาเลือกข้าง ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าพยายามที่จะเลือกข้าง เหนือขึ้นตรงกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ก็ กำลังพยายามที่จะเหนือขึ้นไป แต่ว่า volume เข้ามาในเช้านี้ยังคงเป็น volume ขายที่ส่วนใหญ่ที่ ศูนย์จุด เจ็ดเจ็ด million นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ sideway up ขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ห้าสิบเอ็ด จุดนะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แม้ว่า Parabolic เอส เอ นะครับกดทับราคาอยู่ด้านบน แล้วก็มีเส้นสองร้อยวัน เดี๋ยวราคาจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้ตัวกรอบ Relation ยังคง sideway down นะครับ ต้องใช้เวลาสัก ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปทดสอบเส้นสองร้อยวันนะครับ ตอนนี้ราคาของกราฟอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท ส่วนเส้นสองร้อยวันนั้น ก็รออยู่ที่ สี่สิบสี่ บาท ก็ถ้าเกิดสามารถพุ่งชนทะลุขึ้นไปได้ก็จะไปต่อ แต่ถ้า ขึ้นไป ไม่สามารถพุ่งชนไปได้ก็จะไป ชนแรงต้านก็เด้งลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ มาทดสอบแนวต้านสำคัญแนวแรกที่ สี่สิบสอง บาท สี่สิบสอง บาท เจ็ดสิบ อ่า สิบเอ็ด สตางค์ สี่สิบเอ็ด สี่ บาทนะขออภัยนะครับ จะไปที่ สี่สิบสี่ บาท สิบเอ็ด สตางค์ ตอนนี้ที่อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า สตางค์นั่นเองก็คือย่อลงมานะครับ เช้านี้ก็ ต้องอดทนถือกันต่อไปนะครับสำหรับกราฟนะครับ ก็บวกยังยงยังบวกอยู่นะครับในเช้านี้ ส่วนตัวที่สองนั่นก็คือ Top Impact Gainer นะครับก็คือตัว True นะครับ True เช้านี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดสองศูนย์ สตางค์นะครับราคามาอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทพอดีนะครับ โดยดูเมื่อ สาม เดือนที่ผ่านมาถ้าซื้อตั้งแต่ สาม เดือนก็บวกอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ ซื้อ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ติดลบไป หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส บวกอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สตางค์นะครับ อันนี้คือกำไรสุทธิต่อหุ้น แล้วก็มีการเคยมีการปันผลล่าสุดที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ หลังจากที่ True นั้นควบรวมกันกับ ตัว ดี แท็ก ก็เป็นครั้งแรกหลังจากที่ สี่ห้า ปีหรือ สามสิบ ปีก่อนไม่ได้ไม่ได้มีการปันผลใดๆ เพราะว่าติดลบโดยตลอดของ True ล่าสุดปีนี้นะครับ หลังจากบวกกับ ดี แท็ก ก็มีการปันผล ปันผลเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเก้า บาทนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟชาร์ตของเขานะครับ จังหวะยังคง ต่อ sideway ออกด้านข้างนะครับ แนวโน้มก็บอกว่าถ้าสามารถลงไปทดสอบแนวต้านด้านล่างได้ จะขึ้น หมายว่า ราคา ก็ จากจุดสูงสุดนะครับ ก็จะต้องลงมาจุดต่ำสุด แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ายังลงไม่ต่ำสุด ก็มีโอกาสที่จะค่อยๆ sideway ด้านข้างถึง sideway down ลงมา เพราะนั้นก็ต้อง ลองดูให้ดีๆนะครับ ถ้าท่านจะลงทุนก็อาจจะรอช้อนดีกว่านะครับ ต้องช้อนที่ด้านล่างก่อนนะครับที่ สิบ บาทกว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังคงจะ sideway อยู่ด้านข้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีเส้นสองร้อยวันและ parabolic S A R อยู่ข้างด้านบนนะครับ หมายความว่า set ราคาของ True ก็ยังคง sideway ด้านข้างนั่นเองนะครับ เห็นได้จาก volume ไม่ซื้อนะครับมี volume ขาย สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ million นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี sideway ทางด้านข้างนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า จุดก็คือยังไม่พุ่งทะลุขึ้นไป ถ้า อาร์ เอส ไอ ขึ้นไป ห้าสิบ ไปที่ ห้าสิบ ได้ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าสามารถทะลุเส้นสองร้อยวันไปได้ ก็อีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้าหรือถึงสองอาทิตย์ข้างหน้าราคาจะทะลุขึ้นไปที่เส้น สิบเอ็ดบาทสามสิบเก้า สตางค์นะครับ เราก็จะไปทะลุที่ สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด สตางค์นะครับกำไรนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับ True ก็ถ้าเกิดท่านอดทนได้ก็ทนถือต่อไปนะครับ ถัดมานะครับตัวสำคัญตัวนี้เดลต้านะครับ ถ้าเดลต้าบวกถึง สอง บาทขึ้นไปจะทำ set จะจะต้องบวกนะครับ ก็แต่ว่าวันนี้นั้นเดลต้านั้นบวกไปเพียง ศูนย์จุดห้า สตางค์นะครับ แต่ว่า set ก็ยังคงบวกอยู่นะครับ ราคาของเดลต้ามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ จะค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ ถ้าเราซื้อแต่ สาม เดือนเดลต้าก็บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมายังคงลบอยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซื้อ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดสองศูนย์ เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส บวกอยู่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผล ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสี่หก สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของเดลต้านะครับว่าจะดีกลับขึ้นมาได้หรือยังนะครับ ดูเหมือนว่าราคาจะค่อย sideway ขึ้นมาและมีโอกาสที่จะดีกลับขึ้นมานะครับ เพราะอะไรครับ ราคาบีบเข้ามากันของ Bollinger Band ราคาเลือกข้างยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ค่อยๆขึ้นมา เพราะนั้นต่อไปราคาของเดลต้าก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ คือเราดูจากวัฏจักรของราคานะครับ ตัวนี้เราวัดจากวัฏจักรของราคานะครับ วัฏจักรของราคานั้นคือการขึ้นลงของราคานะครับ มันเป็นทฤษฎีของเขาว่าเมื่อลงต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดเจอ Bollinger Band กับ Linear Regression มันก็ผลักลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดเจอ Bollinger Band กับ Linear Regression มันก็จะผลักขึ้นไปสูงสุด นี่คือหลักการนะครับที่แอดมินได้แนะนำให้ท่านได้ลองพิจารณานะครับว่าการขึ้นลงของราคานั้นมันจะเป็นรอบเป็นขอบเป็นเป็นอ่าเป็น sideway ขึ้นไปหมายว่าเป็นเป็น sine wave นะครับแต่ก็มองอยู่ไกลๆนะครับ ต้องย่อภาพใหญ่ๆลงมานะครับ จะเห็น sine wave ที่มันเกิดขึ้นนะครับ คือต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด เพราะนั้นมันจะค่อยๆปรับตัวแล้ว จังหวะสูงสุดที่มันจะทำกำไรให้หนนี้นะครับ จะทำกำไรไปให้ที่ สองร้อยหกสิบ บาทเลยนะครับ สำหรับตัวเดลต้านะครับ ตอนนี้เดลต้าแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ ต่ำที่สุดนะครับ ถ้าเกิดท่านเข้าช้อนได้ก็ถือว่าดีมากนะครับ ตอนนี้ราคาก็บวกขึ้นมานะครับ ก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าท่านจะทำกำไรระดับ สองร้อย กว่านี้ ต้องมาดูเดลต้าเอาไว้นะครับ มาที่ตัวที่สี่นั่นก็คือ ซี พี เอ็ม ซี พี เอ็น นะครับ หรือเซ็นทรัลพัฒนานะครับ เซ็นทรัลพัฒนาวันนี้บวกขึ้นไปหนึ่งบาทนะครับ ราคามันอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสองห้า บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาซื้อเมื่อ สาม เดือนยังคงบวกอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาลบไป ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สิบสามจุดหกสี่ เท่านะครับ ก็ถือว่าพอได้นะครับ ส่วน yield นั้นอยู่ที่ สามจุดแปดเจ็ด ก็ถือว่าพอได้นะครับ สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน อี พี เอส หรือกำไรสุทธิที่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้นก็ถือว่าพอได้ พอผ่านนะครับ แล้วก็มี ดี พี เอส หรือการปันผลที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ สตางค์ก็ถือว่าพอได้นะครับสำหรับตัว ซี พี เอ็น นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ กราฟก็บ่งบอกว่าราคากำลังจะ sideway up ขึ้นไปทดสอบนะครับ แนวต้านใกล้สุดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาท ตอนนี้ราคาของราคาแนวแนวรับล่าสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสองห้า นะครับ ฉะนั้นตอนนี้มี volume ขายเส้นส่วนใหญ่คือขายทำกำไรนะครับพอราคา เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็บวกอยู่ ศูนย์จุดห้าแปด million นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี sideway ออกด้านข้างนะครับยืนเหนือเส้น Signal อยู่เหนือเส้น Zero อาร์ เอส ไอ sideway up ขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะนั้นเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ ซี พี เอ็น ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสองห้า จะไปทดสอบแนวต้านที่ ราคา ห้าสิบเจ็ด บาท ห้าสิบสอง สตางค์นะครับ ก็อดทนทำกำไรต่อไปนะครับสำหรับตัว ซี พี เอ็น ช่วงนี้ทำกำไรนะครับ ก็ดูแล้วนะครับมาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือตัว SCB หรือยานแม่นะครับ ยานแม่วันนี้บวกขึ้นมาอย่างชัดเจน สอง บาท ราคามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ไปดูเมื่อ สาม เดือนที่ผ่านมาบวกอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อเมื่อ สาม เดือน ซื้อ หนึ่ง เดือนบวกอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หนึ่ง สัปดาห์บวกอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ที่ เก้าจุดสี่สี่ เท่านะครับแล้วก็มี yield อยู่ที่ เจ็ดจุดห้ ห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส บวกอยู่ สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ สอง บาท ถือว่าใช้งานได้นะครับสำหรับ SCB ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ ในชาร์ตของ SCB นั้นก็ยังคงพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้แนวรับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้า สามสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนมีแนวต้านใกล้สุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็คือถือว่าจะมีโอกาสทำกำไรขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทต่อไปสำหรับ SCB นะครับ วันนี้ก็มี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ เป็น volume ซื้อไอ้ volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด million ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero ชี้ขึ้นไปนะครับ ส่วนตัว อาร์ เอส ไอ พุ่งขึ้นไปชน Overbought นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด จุดนะครับ ถือว่าตอนนี้ขึ้นมาสูงสุดแล้วนะครับสำหรับตัว SCB เราก็จะเรียนให้ท่านทราบว่าเมื่อขึ้นถึงสูงสุดนะครับ วิธีการของเขาก็คือเมื่อสูงสุดเขาก็จะ sideway down ลงมา เมื่อสูงสุดเขาก็จะ sideway down ลงมา และเมื่อสูงสุดเขาก็จะ sideway down ลงมา ตัวนี้ถือว่าเป็นจังหวะอันดีนะครับ จังหวะอันดียังไงครับ เวลาลงเขาลงลงเร็วก็คือใช้เวลาลงอย่างไม่ไม่นาน แต่เวลาขึ้นเนี่ยจะใช้เวลาขึ้นนานนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เดี๋ยวเขาจะลงมานะครับ ท่านต้องต้องเชื่อความเป็นไปของวัฏจักรของราคา เพราะนั้นมาถึงตรงนี้ได้ท่านถือว่าทำกำไรแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านควรทำก็คือขายซะตอนที่ท่านยังมีกำไร พอขายที่ท่านจะมีกำไรเสร็จ มันจะใช้เวลาลงเร็วนะครับ ประมาณสักหนึ่งเดือน มันจะลงมาแตะด้านล่างนะครับ เจอ Bollinger Band กับ Linear Regression เสร็จมันจะผลักราคาขึ้นไป อีกครึ่งเดือนเดือนครึ่งอีกหรือถึงสองเดือน นี่คือกลยุทธ์ของ SCB นะครับกลยุทธ์ของแต่ละตัวมันจะมีแนวทางของมันนะครับ มีการซื้อการขายของเขานะครับ เพราะนั้นท่านลองศึกษาดีๆนะครับ ตอนนี้คือเป็นจังหวะขึ้น เมื่อเขาขึ้นถึงจุดสูงสุดเขาก็จะลงย่อมาต่ำสุด จะมีข่าวสักข่าวออกมาว่า เป็นแนวโน้มที่ไม่ดี หรือเป็นดอกเบี้ยอะไรต่างๆนานานะครับ ก็จะทำให้ SCB นั้นย่อลงมา เราก็มารอรับที่ต่ำที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนโปรดพิจารณานะครับ อันนี้คือเรามองการไกลนะครับ เป็นนักลงทุนเราต้องมองการไกลถึงจังหวะและโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นนะครับ ราคามันก็จะย่อลงมา ก็เหมือนกับว่าเราเคยฝากเงินไว้ที่ที่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท แต่อยู่ๆเงินเราจะลดลงมาเหลือแค่เหลือแค่หนึ่งร้อยสามสิบบาท หรือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท จากเราเคยฝากเอาไว้ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท แล้วสุดท้ายราคามันก็จะกลับขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็อีกประมาณ นั้นใช้เวลาจากตรงนี้ถึงตรงนี้นี่สี่เดือน หนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือน ใช้เวลาประมาณสี่เดือน สี่เดือนหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งขอบของเขาเนี่ย ก็คือสี่เดือน ของ SCB นี่ก็เล่าให้ท่านฟังแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นยังไงมันก็เป็นวงจรของมันนะครับเป็นไปโดยธรรมชาติและเป็นไปโดยอัตโนมัติของเขานะครับ เลื่อนกลับไปดูสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับตัวเองได้นะครับอันนี้ก็เป็นยุคสมัยของ อ่า ซี อี โอ คนใหม่ก็ถือว่า ก็ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะครับแต่มันอยู่ในช่วงจังหวะของสี่เดือนครั้งนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง สี่เดือนครั้งนะครับ การเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น นักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับเพราะนั้นเราก็เล่นง่ายๆนะครับสำหรับตัว SCB คือสิ้นสูงสุดเราก็ขายแค่นั้นเอง พอขายเสร็จเราก็สบายใจใช้เงิน ที่เราได้มาในการไปช้อนหุ้นตัวอื่นที่ยังเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เราจะเล่นหุ้นเฉพาะที่เป็นจังหวะขาขึ้นเท่านั้นนะครับ มันจะทำกำไรกับนักลงทุน ก็เล่าให้ท่านฟังแบบนี้หวังว่าท่านจะเข้าใจ เพราะว่า ถ้าท่าน ดูทั้งหมดในคลิปทั้งหมดเราก็จะเห็นว่า เราพยายามที่จะแสดงให้เห็นว่า หุ้นมันมีการขึ้นการลงของมันเป็นครอบเป็นเป็นจังหวะเป็น เป็นอ่าเป็นฤดูของมัน ไม่ว่ายังไงมันจะลงมันก็ต้องลงว่ายังไงมันจะขึ้นมันก็ต้องขึ้น set จะเป็นยังไงมันจะเป็นไปตามจังหวะของมันเองมันจะมีสไตล์ของมันสลับหุ้นแต่ละตัวสไตล์จะไม่เหมือนกัน ก็ฝากนักลงทุนพิจารณาด้วยนะครับนี่ด้วยความเคารพเพราะนั้นท่านดูหุ้นกับเรามาทุกๆคลิปที่ผ่านมา ท่านพอที่จะเห็นและเข้าใจจังหวะของราคาหรือยังนะครับ แล้วเมื่อท่านเข้าใจแล้วท่านก็จะเล่นง่ายๆในแต่ละจุดแต่ละราคา เพื่อที่จะต้องทำกำไรเท่านั้น ก็ดูจากแนวโน้มของราคาเท่านั้นเอง เพราะนั้น โปรดพิจารณานะครับท่านนักลงทุนครับให้ความสำคัญกับ เราที่ให้ความเข้าใจในความสำคัญของราคา เพื่อให้ท่านได้เห็น ชัดเจนแล้วก็ลงวางกลยุทธ์ได้อย่างแม่นยำนะครับ ก็หวังท่านว่าท่านว่าจะ หวังว่าท่านจะเข้าใจแล้วก็ มารู้จากราคาแล้วก็วางกลยุทธ์ในการเก็งกำไรได้อย่างถูกต้อง ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านกรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันเข้ามานะครับ แล้วก็หวังว่าฝากฝากหวังว่าท่านจะสมัครสมาชิกกับเราไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.
ให้เก่งเธอที่รวยเธอที่เก่ง Money Management คือกุญแจเคล็ดลับให้วินัยให้จิตใจลง Take profit ตามแผน risk reward ต้องคิดนักเทรดมือโปรต้องมีสติทำกำไรแบบยั่งยืน